สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้เรามาพัฒนานะคะ วันจะออกพรรษาแล้วนะคะ เราก็มากวน <laughs> กะทินะคะ เป็นนี่นะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นการนะคะ สีผึ้งสีเทียนนะคะ เยอะแยะนะคะ ลงมาทำบุญนะคะ ที่วัดบ้านกกตูมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำเทียน เทียน สีเทียนวันออกพรรษา แล้วก็เตรียมงานนะคะ เตรียมงาน กำลังผู้ใหญ่ฝั่งทางนี้ก็สีฝั่งทางนี้ก็ขาง ใช้เตาขางพึ่งนี่นะคะฝั่งทางนี้ก็สีเทียนนะคะ เทียนใหญ่บ้านเรา หาผึ้งแท้ๆนะคะผึ้งแท้ๆช่วยกันทำช่วยกันทำฝั่งทางนี้ก็นี่นะคะ ขางขางขางใส่เตาไฟนะคะ ให้มันอ่อนเนาะเราก็ใช้ผึ้งขี้ผึ้งแท้ๆนะคะผึ้งแท้ๆผู้เฒ่าผู้แก่ก็พากันทำผู้คนผู้คนอันนี้ก็สีสีเทียนสีเทียนนี่นะคะ กว่าจะออกมาได้เนาะเราก็ทำเป็นฝ้าย แล้วก็มีคนจับนะต้องมีคนจับไปด้วยทำเป็นคู่ๆไปวันออกพรรษาร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันขางไปแล้วนะก็ไปตกไปแต่งเนาะฝั่งทางโน้นก็แม่ครัวสีเทียนไป
ยังมันไม่ได้มันอ่อนค่ะ เอาแล้วจะหักออกก็หัก
แล้วก็ฝ้ายนะคะ เป็นทำเป็นไส้เทียน วันนี้ก็จะทำทั้งวัน ผู้ใหญ่ก็กำลังสี <laughs> ธรรมดาบ้านเอานังนั่นเลยก็เอาโลดนี่นี่นี่ก็นั่งจับนั่งจับแล้วผู้สีก็สีผู้จับก็จับคุณนั่งจับ <laughs> ทางคุณผู้ชายก็เอ็ดอันมะอันตูมกาเนาะตูมกาที่ซื้อเอาก็เอาซื้ออันเทนเอ็ดน้ำมันพร้อมกำลังสีขางพึ่งเอาไปตัดเอาไปตัดทั้งพุ่นก็เฮ็ดทั้งพี่ก็เฮ็ดปานขนมปานขนมแต่ว่าบ่แม่นขนมเด้อเป็นผึ้งผึ้งไอ้นี่สีผึ้งสีผึ้งใช้มือถูไปถูมา บ่เคยลืมประเพณีบ้านเฮา
เทียนใหญ่กับเทียนยาว
เฮ็ดตลอด พากันเฮ็ดพากันทำเนาะ สร้างบุญสร้างกุศล ฮีตเก่าคองหลังเฮาบ่เคยลืม ฮีตสิบสองคองสิบสี่เพิ่นว่า เฮ็ดไป
เจ้าทีเอ็นโชคบ่ที่ที่เล่มนั่นบ่ เทียนใหญ่
สีสีสีไป
เทียนใหญ่ได้เห็นบ่เห็นจืออันเยอะเอ็ดมันที่ต้องน่ะเสือไปติดที่เลยได้บนติด บ้าน
กำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ด
เพื่อใดอัน
ฝั่งนี้กำลังสี สีผึ้งสีเทียน
จะกันบ่มีได้วันติดแล้วกันบ่เส้นใหญ่อันนี้บ่เรียนเรียนบ้าน ใหญ่แล้ว
มากันตุ้มโฮมพากันตุ้มโฮมพัฒนามื้อนี้ พระครูก็ไป ฟังทางพุ่นกำลังกวน
ของพ่ออ่อนแล้ว
โฮมกันหลายคนหลายผู้หลายคน ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งผู้หนุ่มผู้สาวก็มา
เสียง
สีอันนี้ แม่ผู้ใหญ่เก่าอันนี้ แม่ผู้ใหญ่เก่าก็พากันสีแล้วก็แทกให้มันเสมอกัน ใช้สีให้มันเสมอกัน ใช้ปากคาบ
ชื่อกระปี้เนี่ยแม่อันโดนมันอาแล้วว่าค่อยยังไม่ได้น้ำค่อยมันมาตอนบอกมันก็ไป
เป็นประจำ
มันมันมันเป็น
ผึ่งมาแต้มใส่ผึ่งก็เอาไปค้างไฟให้มันอ่อน
เด้อดาเดินตามเด้อ
สี
เด้อเด้อเด้อ
ผู้เฒ่าผู้แก่ของเฮาอันวัยรุ่นเฮาเฮ็ดยังบ่เป็น ต่อไปก็ยังสิ พระครูก็ ฟังทางนี้ก็คือกัน ทางนี้ก็สี
มันเบิดอันเย็นแล้วอันนั้นน่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เฮา ผู้หนุ่มยังบ่ทันได้เฮ็ดให้ผู้เฒ่าเฮ็ดซะก่อน ปีต่อไปเดี๋ยวผู้หนุ่มก็สิเฮ็ด
ถ้าผู้ใหญ่ใจเหรอคนบ่
บ่แล้ว
ถ้าจุ่มนี่ตายเจ้าคนบ่
บ่แม่น เดี๋ยวสิเฮ็ดต่อไปมันก็ต้องมีแล้วเนาะผู้สืบทอดต่อไป
เอา
ฟังทางนี้ก็แม่น
สีไม่ได้เลยเนาะ
ฟังทางพี่ก็แม่นฟังทางพี่ก็ขาง นี่ปัดสี พุ่น บ่แม่นกินไม้เด้อนี่คาบ <laughs>
ขา
คาบอันอันให้มันทอกันน่ะนะ เขาสิแทกเอา
ไป
ให้มันทอกันให้ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดซะก่อน ต่อไปกับผู้หนุ่มก็สิเฮ็ด
ไม่นะไปเสียอยู่ตารางกับไอ้หลอด
ฟังทางนี้ฟังทางนี้ ผู้ชายก็เฮ็ดเนาะ หลายผู้หลายคน ฟังทางพี่ก็จับแล้วก็สี เฮ็ดนำกันหลายผู้หลายคน เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดอันไว้แล้วก็ เขาสิเบิ่งว่าเขาคาบไม้เฮ็ดหยัง อันนั้นเอาไว้แทก <laughs> ให้มันเท่อกัน อืม กำลังเฮ็ด กำลังเฮ็ด มื้อนี้มาพัฒนา ผู้หญิงผู้ชายก็มาพัฒนานำกัน นี่ก็พากันถางพากันเฮ็ด ใช้ ใช้เตาไฟ เมื่อกี้นี่ก็ไปหา เขาก็ถางไว้ถางไว้ซะก่อน ฝั่งทางนี้ก็เฮ็ด อืม แล้วก็มาเป็นจั่งซี้ อันนี้ อืม มาเป็นขึ้นจั่งซี้
ที่มาจับก็หลังเนี้ยไปท่ายไว้นั่นนะ
บ่แหล้ว บ่จับแหล้วเนาะ
ที่มาจับนี่
จับบ่เป็น
จับคนละชนนี่
อืม เอาเฮ็ด ไปฟังพี้ ไปฟังพี้ซะก่อน ไปเบิ่งทางครัวเราพู้น พู้นทางครัวก็ได้ แม่ครัวก็พากันเฮ็ด พากันเฮ็ด แม่ครัวอันนี้ล่ะครัวบ้านกกตูม อันนี้กำลังกวนบักพร้าวเด้อ อันเฮ็ดกะทิใส่กับอันนั้นล่ะ ไฟกับเตาไฟ โอ้ย ฟดบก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  กวน กวนอันบักพร้าว เฮ็ดคืออั่น เอาไปใส่หม้องไต้เทียนน่ะนะ ใส่บักตูมกาบ้านเรา สองกระทะบักใหญ่พู้น นี่ล่ะคือวัดบ้านกกตูม พากันกวนพากันเฮ็ด หลายผู้หลายคนมาเฮ็ดนำกัน อันนี้ก็ต้องเคี่ยวให้มันจนมันเป็น เป็นอันน้ำมันพู้นใด จั่งสิแล้ว หลายผู้หลายคน ทางพู้น แม่ครัวก็มี แม่ครัวก็เฮ็ด ทางพี้คือครัว ครัวบ้านกกตูม วัดบ้านกกตูม นี่ก็กินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็พากันสีผึ้งสีเทียนพู้น หลายผู้หลายคนได้ บ่แม่นผู้เดียวได้ พากันเฮ็ดหลายผู้หลายคนมันจั่งสิแล้วไว ผู้คนก็สี บ่ได้นั่งได้สีมันต้องก้มโป๊ะ เต็มวัดบ้านเรา พากันสามัคคี เฮ็ดแล้วก็ในการผู้นำ ผู้นำชุมชนเนาะ ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่ก็มา ทั้งผู้ซอผู้ซอยก็มา หลายผู้หลายคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ